มาค่ะวันนี้ทำส้มตำอีกแล้วนะคะได้ผลส้มตำนะคะ มีส้มตำแล้วก็ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ค่ะน้องแอนเพิ่งจะผัดเสร็จค่ะ ก็มีหมูกรอบค่ะหมูกรอบแล้วก็ หมูแดดเดียวค่ะเนี่ย ส้มตำก็ พริกแดงแจ๋เลยค่ะเผ็ด แล้วก็มีผักค่ะผักบุ้งแล้วก็กะหล่ำปี กะหล่ำปีนี่น้องแอนต้มนะคะน้องแอนจะไม่ทานดิบค่ะเพราะว่าในกะหล่ำปีนั้นมันมีสาร เยอะแยะหลายอย่างค่ะน้องแอนก็เลยไม่ชอบทานดิบค่ะ เนี่ยน้องแอนจะนั่นน้องแอนก็จะนั่น ส้มตำเผ็ดค่ะเนี่ย ใส่พริกกำมือหนึ่งค่ะ ชอบทานเผ็ดค่ะ ง่วงนอนด้วย กรอบค่ะมะละกอหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะหมูกรอบ หมูกรอบก็กรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะหมูกรอบ มันจะต้มก่อนค่ะต้มให้มันสุกนั้นจะไปทอด มาค่ะใครอยากจะทานอย่างน้องแอน เมื่อเช้านี้ก็ทานข้าวไก่นั่น ผัดกะเพรา ทานไปนิดเดียวแล้วก็มาเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรกิน มีเห็นผักเห็นมีเส้นใหญ่อยู่ในตู้เย็นน้องแอนก็เลย นึกถึง เอาผัดเป็นผัดซีอิ๊วเป็นผัดเส้นใหญ่ จะกินกับส้มตำค่ะ มีอะไรก็ทำกินค่ะประหยัด ไปซื้อเขาก็ไม่อร่อยหรอกค่ะ ทำกินเองค่ะ ชอบทำเอง อยู่คนเดียว เดี๋ยวนี้ก็ไปทำงานหมด พ่อบ้านเขาก็ทานอยู่ที่ทำงานค่ะ อันนี้ก็ร้อนแต่เช้าค่ะ การทำงานบ้านเสร็จไม่มีผ้าซักค่ะวันนี้ซักไว้เมื่อวานนี้ นั่งรีดเมื่อคืนนี้ นี่ก็เลยว่างค่ะเลยนั่งนั่งนอนนอนนึกขึ้นได้ มีเส้นใหญ่อยู่ ก็เลยอ่ะมีเส้นใหญ่อยู่ ก็เลยอ่ะไปสอยมะละกออยู่หลังบ้านมาสับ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 แล้วก็ นึกขึ้นได้ในตู้เย็นมีนั่นน่ะ มีหมูสามชั้นก็เลยไปต้มต้มแล้วก็ทอด เก็บผักเก็บอะไรในตู้เย็นที่ซื้อมาไว้นะคะไปล้างไปแช่ นั่นน่ะใส่น้ำมะนาวหน่อยนึง แช่ประมาณ5 นาทีค่ะผักที่น้องแอนทานนี่นะคะผักบุ้งนี่ค่ะ ผักบุ้งกะหล่ำปีน้องแอนก็หั่นแล้วก็ต้มค่ะเนี่ย นี่ก็ส้มตำค่ะ มานะคะใครอยากจะทานค่ะอร่อยนะคะ น้ำลายไหล ขอบคุณค่ะ